วันนี้มาทำขนมดอกจอกทอดทานกันค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้กรอบอร่อยมากเลยค่ะ กรอบนานด้วยนะคะ เราจะนำพิมพ์ไปแช่น้ำมันแบบนี้ ห้า ชั่วโมงเลยค่ะ หรือจะแช่ข้ามวันก็ได้นะคะ ส่วนผสมของขนมดอกจอกจะมีแป้งข้าวเจ้า สิบ ช้อนโต๊ะ แป้งมัน สิบ ช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้า ช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ ความหวานปรับตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง กะทิ สิบ ช้อนโต๊ะ น้ำปูนใส ยี่สิบเอ็ด ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เพื่อนๆทยอยใส่น้ำปูนใสลงไปได้นะคะ หรือจะใส่ทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ คนจนเหลวแบบนี้เลยนะคะ แล้วนำมากรองหนึ่งรอบค่ะ เวลานำไปทอด ขนมของเราก็จะบางกรอบอร่อยมากค่ะ พอกรองเสร็จแล้วเพื่อนๆพักแป้งไว้สักห้านาทีนะคะ งาขาวงาดำแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ บางท่านไม่ชอบงาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆจะนำงาไปคั่วสุกก่อนก็ได้นะคะ แต่ทางนี้ไม่ได้คั่วค่ะ เทใส่ลงไปรวมกับแป้งเลยค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นสีแป้งสีเดียวนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นสีน้ำใบเตย สีน้ำดอกอัญชันก็ได้ค่ะ ตั้งกระทะรอจนน้ำมันร้อนนะคะ ยกพิมพ์ขึ้นมาซับหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นเราเอาไปจุ่มขนม ไม่ต้องจุ่มจนท่วมดอกนะคะ และนำไปทอดด้วยไฟแรงเลยค่ะ น้ำมันมีส่วนสำคัญต่อการทอดขนมดอกจอกมากเลยค่ะ ต้องใช้น้ำมันเยอะๆ ไฟแรงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรนี้ขนมก็จะบางกรอบ แต่เราต้องใช้ไข่ไก่นะคะ อย่าใช้ไข่เป็ด ถ้าไข่เป็ดจะเหม็นคาวค่ะ เราจะทอดแบบนี้จนแป้งขนมของเราหมดเลยนะคะ พอจุ่มขนมลงในน้ำมันแล้ว แช่ไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ วิ และเขย่าเขย่าจนกว่าดอกขนมจะหลุดออกมาค่ะ เพื่อนๆต้องทิ้งพิมพ์ไว้ในน้ำมันเลยนะคะ พลิกกลับขนมของเราจนกว่าขนมของเราจะเหลืองสวยจนสุกค่ะ พอสุกแล้วตักขึ้นค่ะ สลัดสลัดน้ำมันหน่อยนะคะ และนำไปวางไว้ที่ก้นถ้วยค่ะ ขอตัวไปทอดขนมจนกว่าแป้งจะหมดก่อนนะคะ เวลาที่เพื่อนๆจุ่มแป้งลงไปแล้ว อย่าทิ้งไม้ลงไปก้นกระทะนะคะ ต้องถือให้ลอยๆไว้นิดนึงค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่วางบนก้นถ้วย เพื่อนๆก็กดตรงกลางดอกให้ดอกบานสวยแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปพักไว้ที่ตะแกรงค่ะ ขนมของเราก็ทอดจนเสร็จแล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆลองไปทำสูตรนี้ชิมดูนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอตัวไปชิมก่อนนะคะ